ข้าวโพดอ่อน ยังคอน บวบค่ะบวบ บวบน้อย ซูกินี่ บวบอ่อนของชาวบ้าน ถ้าบวบหอมบวบหวานทาง ทางเหนือหรือทางอีสานก็ เปลือกบางๆ ไม่ต้องปอกเปลือกเลย กินได้เลย อันนี้บวบเหลี่ยมมันเปลือกหนา เปลือกแข็ง แฟง ฟักอ่อน หมูสามชั้น หั่นแล้ว ใบกะเพรา เห็ดข้าวโพดอ่อน เห็ดฟางนะคะ ได้เห็ดฟางมา แล้วก็แฟง ก็คือฟักอ่อนนี่แหละ บวบ แครอท มะเขือพวงน้อย มาลุยกัน ไม่ต้องใส่น้ำมัน ไล่ให้น้ำมันในสามชั้นออกมา เจียวมันออกมา น้ำความชื้นที่อยู่ในหมู มันจะออกมาก่อน น้ำออกหมดแล้วน้ำมันถึงจะออก น้ำแห้งแล้วตอนนี้มันก็กำลังเจียวตัวเอง น้ำมันก็ออกมาเจียวตัวเอง อันนี้เนื้อจะเยอะหน่อย น้ำมันน้อยหน่อย เนี่ย น้ำมันก็จะเริ่มออกมาแล้วเห็นไหม น้ำหมดแล้วน้ำมันออกแล้ว เราก็หรี่ไฟนะคะ หรี่ไฟแล้วก็ใส่ พริกแกงเผ็ด ไฟอ่อนๆเดี๋ยวไม่งั้นพริกแกงจะไหม้ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปผัดตอนนี้เลย ที่บ้านใช้น้ำปลาฝาเหลือง อืม อืม แล้วก็เปิดไฟได้ เร่งไฟได้ ผัดให้หอมกับน้ำปลา เราจะดึงกลิ่น พริกแกงเครื่องแกงออกมาหอมๆเสน่ห์พริกแกงก็คือ พริกแกงไทยเต็มไปด้วยสมุนไพรนี่แหละ เราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะมันเป็น ผักแข็งๆทั้งนั้นใส่ลงไปพร้อมกันได้เลย น่ากินมาก delicious curry ใส่น้ำขลุกขลิกหรือจะใส่น้ำเยอะแล้วแต่ชอบกินนะจ๊ะ ปรุงรสตามชอบเลยจ้า มีผักอะไรใกล้ๆบ้านผักอะไรที่ชอบกิน อ่าใส่น้ำร้อน น้ำร้อนที่ ในกระติกน้ำร้อนที่เรา เอาไว้ชงอะไรดื่มนั่นแหละ อ่า เติม ผงปรุงรสได้เลยจ้า ผงชูรส แล้วก็ ชิมรสนะจ๊ะ อ่ะ เติมนี้อีกนิดหน่อย ให้เค็มนัวเบาๆก็พอ พอดีพอดี โอเค ให้ผักที่แข็งๆเนี่ยมันสุก สุกแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เดี๋ยวเขาไปสุก ในชามอีก ด้วยความร้อนของน้ำแกง ใบโหระพา เอ้ยไม่ใช่ใบโหระพา ใบกะเพรา พูดผิดค่ะ ขอโทษที ใบกะเพรา ใส่ใบกะเพราก็จะกลิ่นก็จะออกแบบอีกอย่างหนึ่งเหมือนเป็นแบบ ป่าๆเถื่อนๆหน่อย มีความร้อนนิดๆ ตักใส่ชามไปกินก่อน ที่เหลือก็ปล่อยให้เย็น ตักใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้ มัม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  อยากกินมานานแล้ว ไม่ค่อยได้แกง ใส่หมูสามชั้น อืม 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 ผักอะไรที่ชอบกินที่หาได้ใส่เข้าไป อืม ลุย แกงไทยไม่ใส่กะทิ จะใส่โหระพาหรือกะเพราก็ได้ อืม อีสานเรียกบวบว่า มะนอย อืม สมุนไพรทั้งนั้นเลย ปู่ชีวกโกมารภัจจ์แพทย์สมัยพุทธกาลบอกไว้ พระพุทธเจ้าก็บอกไว้ พืชทุกชนิด คือสมุนไพร อืม ไข่พะโล้ อืม กินแก้เผ็ดได้สบาย อืม นี่ สตูเอ็ก อืม